ลองกอง น้ำตาลเยอะไหม และสามารถหลีกเลี่ยงได้หรือเปล่า เราไปรู้จักกับข้อมูลกันครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ลองกองนั้นถือว่าเป็นผลไม้ที่มีน้ำตาลอยู่ในตัวพอสมควรครับ ซึ่งถ้าหากใครที่มีปัญหาเรื่องระดับน้ำตาลในร่างกาย ก็ขอแนะนำว่าไม่ควรที่จะรับประทานครับ เพราะว่าถ้าหากคุณนั้นรับประทานลองกอง หนึ่งร้อย กรัม หรือประมาณ ห้าถึงเจ็ด ผล คุณจะได้รับน้ำตาลทั้งหมด สิบหกจุดสอง กรัมทันที และยังจะได้รับ น้ำตาลฟลูโครสที่อยู่ในปริมาณ เจ็ดจุดศูนย์เก้า กรัม เพิ่มเติมเข้าไปด้วย เพราะฉะนั้นถ้าหากคุณเป็นอีกคนหนึ่งที่มีปัญหาทางด้านระดับน้ำตาล ผลไม้ชนิดนี้ก็ไม่ควรลิ้มลองมากนะครับ ควรที่จะรับประทานได้ หนึ่งถึงสาม ลูกเท่านั้นต่อวัน ถ้าหากรับประทานประมาณนี้ก็จะสามารถช่วยดูแลสุขภาพและควบคุมทางด้านระดับน้ำตาลได้ง่ายมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบพระคุณมากนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชม และพบกันใหม่ในวิดีโอคลิปต่อไป สวัสดีครับ